สวัสดีครับ สมาชิก มาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิก ท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็จะมาวิเคราะห์ มาวิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านสมาชิก ท่านผู้ชมที่เกิดราศีกรกฎนะครับ ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ด เดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในวาระ ปีใหม่ครับจะเป็นเช่นไรก็มาดูวิการวิเคราะห์วิจารณ์ ดวงชะตาชีวิตเพื่อที่เป็นแนวทางการ ดำเนินการใช้ชีวิตการประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหน้าที่การงาน ชีวิตครอบครัวชีวิตการเงินการทองชีวิตความรักจะเป็นเช่นไรโชคลาภจะบังเกิดขึ้นกับท่านหรือไม่ ในช่วงเดือน มกราคมนะครับท่านที่เกิดราศีกรกฎครับ ท่านที่เกิดราศีกรกฎในวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งมกราคมดาวโคจร มาโคจรมาทับลัคนาเกิดของท่านก็คือดาวจันทร์ครับในช่วงวันที่หนึ่งนะครับ ดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนของ ราศีกรกฎครับราศีกรกฎคือดาวเจ้าเรือนครับดาวจันทร์โคจรมาสถิตทับลัคนาเกิดของท่านนะครับ แล้วก็ส่งผลอิทธิพลให้ท่านในช่วงเดือนมกราคมถือว่า เป็นช่วงท่านที่เกิดราศีกรกฎจะมีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังมีความโชคดีในชีวิตในหลายๆอย่างครับ ในหลายๆอย่างแต่ก็จะโชคดีทุกอย่างทุกเรื่องก็เป็นไปไม่ได้ครับก็ดูการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับว่าแนวทางการดำเนินชีวิตในช่วงปีใหม่ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับปีฉลูปีนักษัตริย์คือปีฉลูครับจะเป็นเช่นไรครับส่วนเรื่องของการเงินครับกระดุมพระดาวกระดุมพระในช่วงนี้ครับ ดาวกระดุมพระคือดาวเจ้าเรือนดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนของเป็นอริครับช่วงนี้การเงินการทองสภาพคล่องถือว่า ได้เงินได้ทองมาหรือว่าการเงินการทองสภาพคล่องได้มาก็ต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปนะครับในช่วงนี้ครับคือคุ้มครองรักษาไม่ได้ครับส่วนเรื่องของชีวิตครอบครัวชีวิตความรักก็มีความราบรื่นดีครับมีความ happy ดีครับในช่วงนี้ครับมีความ happy ครับถือว่าดาวเจ้าเรือน ดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวเสาร์ครับดาวเสาร์โคจรเข้ามากระทบเล็งลัคนาเกิดอยู่ในเรือนของปัตตนิเข้าเรือนตำแหน่งเรือนนะครับแล้วก็มีดาวพฤหัสครับมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวพฤหัสดาวดวงนี้ครับก็ไม่ค่อยถูกชะตากับดาวเสาร์ด้วยครับก็มีปัญหาความขัดแย้งทางความคิดหรือว่าความขัดแย้งในเรื่องของครอบครัวก็มี ก็มีมีทั้งให้คุณทั้งให้โทษแล้วครับแล้วก็อีกดวงหนึ่งคือดาว ดาวพุธครับดาวพุธก็เป็นดาวกาลิกินีกับดาวเสาร์ครับดาวพุธเป็นดาวกาลีกับดาวเสาร์อยู่ในเรือนของดาวเสาร์ก็คือว่า ชีวิตครอบครัวก็ ก็จะมีปัญหากระทบกระทั่งอยู่ระดับหนึ่งนะครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับถือว่าดีทั้งความราบรื่นมีความความสุขหรือความโชคดีประเคล้าปะปนกันไปนะครับถือว่าดีมากกว่าที่ไม่ดีนะครับส่วนเรื่องอาชีพหน้าที่การงานครับอาชีพหน้าที่การงานดาวเจ้าเรือนของดาวกัมมะคือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งเป็นดาวเกษตรอยู่ในตำแหน่งราศีเมษนะครับราศีเมษช่วงนี้อาชีพหน้าที่การงานก็ถือว่าประสบความสำเร็จ พอสมควรนะครับส่วนเรื่องของลาภโชคลาภก็เช่นเดียวกันครับลาภโชคลาภเป็นทุกขลาภมากกว่าครับในช่วงนี้ครับได้ลาภได้เงินได้ทองมีโชคมีลาภลอยมาก็มีการจับจ่ายใช้สอยออกไปครับในช่วงนี้ลาภลอยหรือถือว่าในเดือนมกราคมยังดีนะครับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นอยู่นะครับบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีกรกฎก็ถือว่ามีความราบรื่นดีในระดับหนึ่งนะครับมาดูทักษะวันเกิดของแต่ละท่านนะครับท่านที่เกิดในแต่ละวันนะครับในท่านที่เกิดในแต่ละวันที่อยู่ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎครับวันอาทิตย์ครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์อาทิตย์เป็นบริวารอาทิตย์เป็นบริวารตกเรือน ตกเรือนอริครับช่วงนี้ครับดาวอาทิตย์เป็นบริวารตกเรือนอริก็มีปัญหาเรื่องการเงินการทองครับหรือว่ามีการซ่อมแซมบำรุง เครื่องใช้อุปกรณ์ ภายในบ้านภายในครัวเรือนหรือมีปัญหาความขัดแย้งทำบริวารก็ ดาวบริวารเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับท่านเองครับในช่วงนี้ครับจะเป็นถ้าเป็นดีโชคลาภได้มาก็เป็นทุกขลาภมากกว่าครับทุกขลาภมากกว่าเพราะดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งที่เป็นอรินะครับส่วนดาวอายุครับดาวจันทร์เป็นดาวอายุอายุก็ตกกลุ่มลัคนาเกิดถือว่าสุขภาพดีครับในช่วงนี้ครับ พลังในร่างกายถือว่าโดดเด่นดีครับในช่วงนี้อายุดาวอายุดีครับอายุเดชดาวเดชคือดาวอังคารดาวเดชตกเรือนกัมมะมีตำแหน่งอำนาจวาสนาที่การงานในทางที่ดีขึ้นนะครับ มีการปรับเปลี่ยนหรือคนที่กำลังไปสมัครงานสมัครการไว้ใหม่ครับในช่วงเดือนมกราคมท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องได้งานได้การใหม่แน่นอนครับหรือมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่หน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะครับในช่วง เดือนมกราคมครับที่เกิดวันอาทิตย์บริวารอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวพุธเป็นดาวสีจะประสบความสำเร็จโชคดีครับมีความราบรื่นเรื่องของคู่หุ้นส่วนหรือท่านที่ไม่มีคู่ก็จะได้พบคู่นะครับจะได้เจอได้เจอคู่นะครับในช่วงนี้ครับหรือว่าท่านที่ มุ่งหวังที่จะประกอบอาชีพธุรกิจลงทุนทำอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานก็จะมีความราบรื่นดีนะครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับในช่วงเดือนมกราคมถือว่าจะมีเกณฑ์ที่จะต้องได้ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานในทางที่ดีขึ้นครับวันอายุเดชศรีมูละ ดาวมูละนะครับดาว เสาร์เป็นดาวมูละ อยู่ในเรือนของปัตตนิจะได้โอกาสที่ท่านจะได้หลักทรัพย์หลักฐานได้ที่ได้ทางได้บ้านได้ช่องหรือว่าได้ซื้อรถซื้อเอาสิ่งอำนวยความสะดวกในเกณฑ์มกราคมหรือว่าเกณฑ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเราดาวเสาร์สถิตอยู่นานนะครับดาวเสาร์ก็ดีครับดาว พฤหัสก็ดีครับสถิตอยู่ในตำแหน่งของราศีปัตตนิเป็นหนึ่งปีครับส่วนดาวเสาร์สองปีครึ่งครับจะประสบความสำเร็จนะครับเกณฑ์ที่ท่านจะได้หลักทรัพย์หลักฐานการงานหรือว่าการงานมั่นคงหรือว่าจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อที่อยู่ที่อาศัยซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกในเกณฑ์เดือนมกราคมหรือว่าเข้ามกราคมเป็นต้นไปปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ท่านจะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องซื้อหลักทรัพย์หลักฐานหรือท่านที่กำลังทำขอสินเชื่อในการซื้อบ้านหรือว่าทำเรื่องซื้อรถไว้เกณฑ์ได้นะครับเกณฑ์ที่ท่านจะประสบความสำเร็จมีความโชคดีได้ ในช่วงเดือนมกราคมก็มีมากที่สุดนะครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะหน้าที่การงานก็เช่นเดียวครับ ดาวพฤหัสเป็นหน้าที่การงานอุตสาหะวิริยะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานในทางที่ดีขึ้นนะครับถ้าอยู่ในรูปแบบของบริษัทก็มีการปรับเปลี่ยนระดับขั้นหน้าที่การงานขึ้นมาอีกเป็นระดับหัวหน้าเลยครับเป็นระดับผู้ระดับผู้บริหารเป็นระดับผู้หัวหน้าหรือเป็นผู้จัดการก็มีมากที่สุดนะครับท่านหน่วยงานราชการโอกาสที่ท่านจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานก็มีมากนะครับในช่วงเดือนมกราคมครับวันอายุเดชศรีมรอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีคือดาวราหูดาวราหูเป็นดาวมนตรีตกเรือนลาภะมีคนมาทำกำจุนให้โชคให้ลาภครับ ได้โชคได้ลาภจากได้โชคได้ลาภจากที่อยู่ที่อาศัยจาก ท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ซื้อเลขที่อยู่ที่อาศัยครับหรือซื้อเลข ทะเบียนบ้านบ้างซื้อเลขเกี่ยวกับเรื่องบัตรประชาชนซื้อเลขเกี่ยวกับเรื่องทะเบียนรถบ้างนะครับนี่คือเกณฑ์ของท่านที่เกิดใน เกิด ในวันจันทร์วันอาทิตย์นะครับวันลาภะโชคลาภบังเกิดขึ้นส่วนดาวกาลิกินีครับดาวกาลีคือดาวศุกร์เป็นดาวกาลีตกเรือนปุตตะตนุกุดุมภะสัจจพันธุปุตตะเล็งดาวราหูอยู่จะเป็นทุกขลาภมากกว่านะครับถ้ามีโชคมีลาภเป็นทุกขลาภมากกว่าทุกขลาภในที่นี้ได้มาก็จับจ่ายใช้สอยออกไปครับในที่นี้ครับแต่ว่าทุกขลาภในที่นี้ท่านอาจจะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับในวันอาทิตย์ช่วงนี้ครับจะได้หลง ใจอย่าหลงผิดตนเองนะครับในช่วงนี้ครับได้หลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองดีขึ้นท่านคิดว่าท่านจะโชคดีตลอดมันไม่ใช่นะครับเป็นคำว่าทุกขลาภในที่ได้มาก็มีโอกาสที่จะต้องจับใจใช้สอยออกไปมันเจ็บไม่ได้ครับในช่วงนี้ครับมีทั้งดีทั้งไม่ดีนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ส่วนวันต่อไปครับท่านที่เกิดในวันจันทร์จันทร์เป็นบริวารบริวารอยู่ในทับลัคนาเกิดช่วงนี้ครับบริวารเดินดีครับบริวารมีโชคมีลาภเกิดเกิดขึ้น ได้หลักทรัพย์หลักฐานการงานการเงินการทองดีครับในช่วงนี้บริวารดีครับบริวารอายุสุขภาพก็ดีครับดาวอังคารเป็นดาวอายุสุขภาพตกเรือนกัมมะถือว่าสุขภาพดีแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอุปสรรคเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชดาวพุธคือเดชเดชเล็งลัคนาเกิดอยู่ในตำแหน่งของเรือนปัตตนิมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานในทางที่ดีขึ้นครับวันอายุเดชสี วันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวสีดาวเสาร์คือดาวสีจะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภได้คู่ครองหรือว่าได้หลักทรัพย์หลักฐานหรือว่าได้ที่อยู่ที่อาศัยซื้อบ้านก็โอกาสที่ท่านจะได้บ้านก็มีมากครับซื้อรถมีเกณฑ์เรื่องผ่านกระบวนการของการทำสินเชื่อมีผ่านหมดแล้วครับช่วงนี้ครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับประสบความสำเร็จนะครับในเดือนมกราคมจะเป็นทิศทางในทางที่ทำให้ดวงชะตาชีวิตท่านดีขึ้นนะครับวันอายุเดชสีมูละมูละในที่นี้คือดาวพฤหัสเป็นดาวมูละได้หลักทรัพย์หลักฐานนะครับหลักทรัพย์หลักฐานทุกอย่างก็ท่านอยู่ในเกณฑ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเข้าเดือนมกราคมทิศทางในดวงชะตาชีวิตของท่านก็เริ่มสดใสสว่างดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะนะครับอุตสาหะดาวราหูเป็นดาวอุตสาหะตกเรือนลาภะมีโชคลาภลอยจากหน้าที่การงานโอกาสที่ท่านโชคลาภลอยในที่นี้คือการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ตามครับการทำประกอบธุรกิจอะไรก็ตามโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นอยู่กับท่านตลอดนะครับในช่วงนี้ครับส่วนดาวมนตรีครับดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีดาวมนตรีตกเรือนบุตรบุตรที่ดาวประทับคำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลให้คุณให้โชคให้ลาภนะครับถือว่า ท่านที่เกิดในราศี กรกฎในวันจันทร์ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดใน วันอังคารครับอังคารเป็นบริวารบริวารตกเรือนกรรมะถือว่าบริวารเดินดีครับไม่มีปัญหาอุปสรรคเลยครับวันอายุสุขภาพก็ดีครับ วันอายุก็ดีครับสุขภาพดีไม่มีปัญหาครับสุขภาพในช่วงนี้ครับวันอายุเดชดาวเดชก็ดีครับดาวเสาร์คือเดชตกเรือนปัตตินิปัตตินิส่วนดาวสีคือดาวพฤหัสเป็นดาวสีเล็งตกเรือนปัตตินิอยู่ใน ในตำแหน่งของดาวเดชดาวสีประสบความสำเร็จหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นการทำสินเชื่อไม่ว่าการจะทำขอความช่วยเหลือประทังความจุนจากใครก็ตามครับช่วงนี้ครับถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาของท่านจะประสบความสำเร็จความโชคดีในชีวิตครับจะมีเกณฑ์ที่จะต้องได้หลักทรัพย์หลักฐานหน้าที่การงานก็มั่นคงครับเรื่องอาชีพการงานมั่นคงเรื่องที่ซื้อสินเชื่อที่อยู่ที่อาศัยซื้อรถก็โอกาสที่ท่านได้มากที่สุดนะครับในช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปครับเข้าเดือนมกราคมทิศทางในทางดวงชะตาชีวิตกระโดดเด่นส่งเสริมดวงชะตาชีวิตให้ท่านให้ประสบความสำเร็จนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับวันอายุเดชสีมูละดาวดาวมูละ ดาวมูละคือดาวราหูคือดาวมูละตกเรือนลาภะมีโชคเป็นลาภได้หลักทรัพย์หลักฐานมั่นคงดีครับดาวมูละครับเหนืออุตสาหะ อุตสาหะนะครับดาวอุตสาหะดาวศุกร์เป็นดาวอุตสาหะก็เดินตำแหน่งดีครับไม่เป็นอุปสรรคอะไรครับดาวอุตสาหะครับอุตสาหะมนตรีส่วนดาวมนตรีดาวอาทิตย์เป็นดาวมนตรีในช่วงเดือนมกราคมอาจจะพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่านะครับดาวมนตรีเป็นอาลีครับดาวมนตรีส่วนดาวกาลีคือดาวจันทร์ครับดาวจันทร์เป็นกาลกินีในช่วงระยะวันที่หนึ่งวันที่สองช่วงนี้ครับมันมีปัญหาระบบประเสนประสาทในร่างกายอาจจะมีการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าพักผ่อนให้เพียงพอครับในช่วงนี้ครับดาวจันทร์เป็นดาวกาลกินีตกกลุ่มลัคนาเกิดของท่านนะครับดาวกาลีกลุ่มลัคนาเกิดมีปัญหาเรื่องระบบประสาทในร่างกายนะครับมีการปวดเมื่อยเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับในช่วงนี้ครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่ครับจะมีปัญหาอยู่แค่ สองสาม วันครับวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามก็จะมีปัญหาอยู่ เรื่องกับระบบปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะครับมีระบบปัญหาเส้นประสาทขึ้นมานะครับในช่วงนี้ครับท่านที่เกิดในวันอังคารทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าราบรื่นดีครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันพุธกลางวันครับพุธกลางวันพุธเป็นบริวารบริวารตกเรือนปัตตินีมีโชคลาภได้ข้าวได้ของนะครับมีหุ้นส่วนดีขึ้นนะครับวันอายุสุขภาพดีครับวันอายุเดชดาวเดชก็ดีครับดาวเดชคือดาวพฤหัสคือดาวเดชตกเรือนปัตตินีมีตำแหน่งหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะครับวันอายุเดชสีดาวสีดาวราหูเป็นดาวสีมีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านครับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้นครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละดาวศุกร์คือดาวมูละได้หลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองดีครับในช่วงนี้ครับมูละอุตสาหะวานอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานในช่วงนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยเบื่อหน่ายต่อการประกอบอาชีพหน้าที่การงานอุตสาหะวิริยะไม่ค่อยดีครับเพียงผ่อนให้เพียงพอนะครับพักผ่อนให้เพียงพอในช่วงนี้ครับจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความเหน็ดเหนื่อยเกิดความ ขยันน้อยนะครับในช่วงเดือนมกราคมครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีดาวจันทร์คือดาวมนตรีดาวมนตรีในที่นี้นะครับดาวมนตรีมีคนมาทำความจมช่วยเหลือก็กุลส่งผลทิศทางให้ดวงชะตาชีวิตมีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังครับส่วนดาวกาลกินีคือดาวอังคารอังคารเป็นเรือนกาลกินีตกเรือนกัมมะในช่วงนี้ครับความอุตสาหะวิริยะไม่คงที่นะครับไม่คงที่เกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้นะครับเกิดความเบื่อหน่ายหรือเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนการได้ในที่การงานใหม่ก็มีมากที่สุดนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ วันต่อไปครับคือวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารบริวาร เล็งลัคนาเกิดเดือนปัตตนิเสาเสาบริวารได้หลักทรัพย์หลักฐานหน้าที่การงานการเงินการทองหรือหรือว่าการประกอบอาชีพการลงทุนลงหุ้นก็มีความราบรื่นนี้ครับวันอายุสุขภาพดีครับสุขภาพดีไม่มีปัญหาอะไรครับอ่านอายุเดชดาวราหูคือเดชตกเดือนลาภะ ตกเดือนลาภะอำตำแหน่งอำนาจวาสนาที่การงานก็ดีขึ้นนะครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีคือดาวศุกร์ดาวศุกร์คือดาวสีตกเรือนปุตตะถือว่ามีความโชคดีเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าบุตรถ้ามีบุตรมีทายาทขึ้นมาเกิดในช่วงนี้บุตรให้คุณให้โชคให้ลาภนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวัน วันพุธกลางวันครับวันอายุเดชสีนะ ว่าวันอายุเดชสีมูละนะครับ วันเสาร์ครับวันอายุเดชครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับวันอายุ เดชสีดาวสีเด่นที่ครับ วันอายุเดชสีมูละมูละนะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวมูละตกเรือนอริในช่วงนี้ มีเกณฑ์โยกย้ายมีเกณฑ์เดินทางนะครับมีเกณฑ์เดินทางอาจจะไปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับไปเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของครอบครัวนะครับในช่วงนี้ครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับมีเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานมากกว่าครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับดาวจันทร์เป็นอุตสาหะครับลัคนาเกิดว่ายังดีครับหน้าที่การงานครับวันอายุเดชสี วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีดาวอังคารเป็นดาวมนตรีดาวมนตรีตกเรือนกัมมะมีคนมาทำความจนช่วยเหลือณตำแหน่งที่การงานส่งผลทิศทางดีนะครับส่วนดาวพุธเป็นดาวกาลิกนีเล็งลัคนาเกิดในช่วงนี้มีปัญหาความขัดแย้งมีความปัญหาขัดแย้งกับผู้หุ้นส่วนมีปัญหาขัดแย้งชีวิตครอบครัวนะครับที่ช่วงในช่วงเดือนมกราคมนะครับสำหรับท่านที่เกิดใน วันเสาร์นะครับในช่วงนี้ครับอย่าได้ท่องเที่ยวบ่อยนะครับอย่าได้ท่องเที่ยวบ่อยอย่าได้ท่านที่ชอบเป็นนักดื่มนักเที่ยวนักกินก็ต้องระวังนะครับต้องระวังปัญหาเรื่องสุขภาพของตัวท่านนะครับในช่วงนี้ครับเพราะว่าคนวันเสาร์นี้ค่อนข้างที่จะทำสิ่งใดก็ตามให้ทำให้ถูกใจตนเองทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ค่อยดีครับก็ต้องระวังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นดีแล้วท่านก็สมควรที่จะทำดวงชะตาชีวิตให้มันดีขึ้นไปตามนะครับท่านได้ถ้าท่านได้ไปดื่มไปกินไปเที่ยวสังสรรค์ในช่วงเดือนมกราคมในช่วงปีใหม่อาจจะมีปัญหาเรื่องชีวิตครอบครัวนะครับช่วงครอบครัวในช่วงนี้ครับนี่คือท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดใน วันพฤหัสบดีครับวันพฤหัสบดีพฤหัสเป็นบริวารตกเรือนปัตตนินะครับบริวารตกเรือนปัตตนิมีได้เกณฑ์ที่จะต้องได้หลักทรัพย์หลักฐาน ทุกสิ่งทุกอย่างมีเกณฑ์ที่จะต้องได้ซื้อสิ่งของเข้าไปในบ้านครับเข้าในบ้านคือว่าได้ครอบครัวคู่ครองนะครับได้คู่ขึ้นมาเลยครับในช่วงนี้ครับถือว่าเกณฑ์เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตท่านบริวารเล็งลัคนาเกิดถือว่าส่งผลดีครับวันอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับอายุครับสุขภาพก็ดีครับวันอายุเดชดาวเดชครับดาวเดชคือดาวศุกร์ศุกร์คือเดชตกเรือนของบุตรได้มีบุตรมีทารก มีทายาทขึ้นมาก็ถือว่ามีความราบรื่นมีความสุขนำโชคนำลาภเลยครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวสีดาวอาทิตย์คือดาวสีในช่วงนี้นะครับดาวสีไม่ดีทัดอาทิตย์สีตำแหน่งที่การงานอาจจะไม่ส่งผลให้ท่านดีเท่าที่ควรนะครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละดาวจันทร์คือดาวมูละทับลัคนาเกิดได้หลักทรัพย์หลักฐานนะครับหลักทรัพย์หลักฐานซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็ตามครับซื้อทำเรื่อง การซื้อขายอะไรก็ตามในช่วงนี้มีความราบรื่นดีครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับหน้าที่การงานก็ดีส่งผลทิศทางดีครับไม่มีปัญหาอะไรก็อุตสาหะมนตรี ดาวพุธเป็นดาวมนตรีได้คนมาทำค้ำจุนที่เหลือก็คุณดีขึ้นนะครับได้คู่ครองที่ดีครับถ้ามีคู่ครองมีครอบครัวในช่วงนี้ถือว่าคู่ครองมาทำค้ำจุนให้โชคให้ลาภในทางที่ดีขึ้นนะครับส่วนดาวเสาร์เป็นกาลกินีเสาร์เป็นกาลีก็ต้องระวังนะครับเสาร์เป็นกาลีเล็งลัคนาเกิดลองปัญหาเรื่องอุบัติเหตุบ้างนะครับ อย่าได้ประมาทอย่าชะล่าใจนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเสาร์เป็นกาลกินีเล็งลัคนาเกิดของท่านนะครับปัญหาเรื่องอุบัติเหตุต้องระวังนะครับเรื่องอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับขี่ยวดยานพาหนะเดินทางไปไหนมาไหนก็ตามครับสมควรที่จะต้องระวังให้มากนะครับเพราะเสาเป็นเลกาลิกินีเล็งลัคนาเกิดของท่านนะครับท่านที่เกิดใน วันพฤหัสบดีนะครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับพุธเป็นบริวารบริวารตกเรือนลาภะครับมีโชคมีลาภได้ข้าวได้ของเกณฑ์ที่จะต้องโชคดีนะครับในช่วงเดือนมกราคมครับพุธเป็นบริวารบริวารอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับวันอายุนะครับเดชส่วนดาวเดชครับดาวเดชไม่ค่อยดีครับดาวเดชตำแหน่ง หน้าที่การงานไม่ค่อยดีครับถูกใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องถูกกลั่นแกล้งต้องระวังนะครับในช่วงนี้ครับท่านอย่าได้พลาดโอกาสของท่านนะครับการประกอบอาชีพการงานก็อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใครง่ายนะครับในช่วงนี้ครับอาจจะไม่ส่งผลให้ท่านให้คุณกับท่านเท่าที่ควรนะครับวันอายุเดชสี สีส่วนดาวจันทร์คือดาวสีทับลัคนาเกิดโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับมีมีโชคมีลาภลอยในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองอาจจะได้ของขวัญขึ้นมานะครับในช่วงวันที่หนึ่งที่สองของขวัญปีใหม่ขึ้นมานะครับในช่วงช่วงปีใหม่ครับสำหรับท่านที่เกิดในพุธกลางวันกลางคืนครับวันราหูครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละดาวอังคารคือดาวมูละตกเดือนกัมมะหลักทรัพย์หลักฐานการงานมั่นคงครับหน้าที่การงานดีครับช่วงนี้ครับมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับอุตสาหะหน้าที่การงานดีไม่มีปัญหาเลยครับหน้าที่การงานส่งผลดีครับอุตสาหะมนตรีมนตรีดาวเสาร์เป็นดาวมนตรีคุณได้คู่สู่หุ้นส่วนอุปถัมภ์ค้ำจุนที่เหลือเกื้อกูลส่งผลที่ทางดีหรือเกณฑ์ที่จะต้องได้ คู่ครองในทางที่ดีขึ้นคนที่ดีเข้ามาในดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนมกราคมส่งผลที่ทางดีขึ้นนะครับอุตสาหะมนตรีกาลีส่วนส่วนดาวอ่าอุตสาหะส่วนดาวกาลีกินีคือดาวพฤหัสเป็นกาลีนะครับพฤหัสเป็นกาลีก็ต้องระวังนะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องถูก คนตำหนิติติงเพราะว่าดาวเดชท่านเสียครับ ดาวเดชท่านเสียจะถูกใส่ร้ายป้ายสีก็ต้องระวังนะครับมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหาขัดแย้งกับถ้าท่านมีคู่อยู่แล้วอย่าไป ริเริ่มในใครที่จะต้องมี คนที่สองเข้ามานะครับวุ่นวายพอสมควรนะครับช่วงนี้ครับเกณฑ์ที่มันจะต้องบังเกิดขึ้นให้ท่านได้ คู่ครองเข้ามาขึ้นมาแทนที่ก็ต้องมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือนมกราคมนี่คือดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับวันต่อไปครับคือวันศุกร์ครับศุกร์เป็นบริวารบริวารตกเรือนบุตรถือว่าส่งผลดีครับบริวารตกเรือนบุตรส่งผลดีให้คุณให้โชคให้ลาภในทางดีครับบริวารอายุสุขภาพก็ดีครับไม่มีปัญหาสุขภาพดีครับสุขภาพเกณฑ์สุขภาพอ่าวันอายุสุขภาพประทานโทษครับสุขภาพสุขภาพเป็นอริ ดาวอายุเป็นอริไม่ค่อยจะดีครับมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยต้องระวังนะครับอายุ วันอายุเดชส่วนดาวเดชดาวเดชทับลัคนาเกิดเดชทับลัคนาเกิดส่งผลทิศทางให้ดาวเดชตำแหน่งอำนาจวาสนาส่งผลดีนะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีตกกัมมะสีตกกัมมะคือประสบความสำเร็จตำแหน่งที่การงานดีขึ้นครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับวันอายุเดชสี บริวารอายุเดชสีสีส่วนสีในประสบความสำเร็จที่การงานอุสีมูละ มูละตำแหน่งหลักทรัพย์หลักฐานการงานหลักทรัพย์หลักฐานดีขึ้นนะครับในช่วงนี้ครับหลักได้หลักทรัพย์หลักฐาน เกณฑ์ที่ท่านจะได้ซื้อ รถซื้อที่อยู่ที่อาศัยซื้อบ้านทำสินเชื่อซื้อบ้านซื้อที่อยู่ที่อาศัยก็ประสบความสำเร็จนะครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับไม่มีปัญหาเลยครับหน้าที่การงานตำแหน่งที่การงานดีครับส่วนดาวอุตสาหะมนตรีนะครับดาว พฤหัสเป็นดาวมนตรีมีคนประทับค้ำจุนช่วยเหลือก็คนส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับได้คู่คุณส่วนที่ดีได้คู่ครองที่ดีเข้ามาในชีวิตได้คนที่ดีเข้ามาในชีวิตให้ท่านมีความสำเร็จมีความราบรื่นดีครับส่วนดาวกาลกินีดาวราหูเป็นดาวกาลีตกเรือนลาภะช่วงนี้โชคลาภลอยมีเกณฑ์ขัดโชคขัดลาภครับอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรเกี่ยวกับเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าดาวราหูดาวศุกร์เล็งกันอยู่โชคลาภลอยไม่ไม่ดีกับดวงชะตาเพียงได้มาก็หมดไปครับนี่คือท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับนี่เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกรกฎนะครับในช่วงปีใหม่ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือเดือนมกราคมครับผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางให้เป็นทัศนะความรู้กับเรื่องดวงชะตาชีวิตท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดใน ราศีกรกฎครับช่วงเดือนมกราคมเป็นเช่นไรก็ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางทัศนะความรู้ดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับบางท่านอาจจะประสบความสำเร็จในเดือนมกราคมครับบางท่านอาจจะมีปัญหาอุปสรรคติดขัดอยู่บ้างก็เป็นเรื่องของแต่ละวันเกิดครับทักษะเกิดแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันครับทุกคนทุกท่านจะประสบความสำเร็จไม่เหมือนกันในทุกๆวันครับราศีเดียวกันจริงครับแต่อาจจะประสบความสำเร็จไม่เหมือนกันทุกวันครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องวันเกิดของท่านอาจจะมีปัญหาขัดแย้งในช่วงเดือนมกราคมนะครับนี่เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีกรกฎทั้งแปดวันนะครับส่วนเลขเด่นเลขมงคลกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับตัวเลขเด่นก็คือเลขสองเลขเจ็ดเลขห้าเลขสี่ครับสี่ตัวนะครับสอง เจ็ด ห้า สี่เป็นเลขเด่นสำหรับท่านที่เกิดใน ราศีกรกฎในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการประกอบอาชีพหน้าที่การงาน ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปวันต่อๆไปเลยครับโดยสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวงโชคดีทุกท่านนะครับ มีความโชคดีประสบความสำเร็จในชีวิตประกอบอาชีพหน้าที่การงานอะไรก็มีความราบรื่นความสุขความสมหวังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ